ในขณะนี้นะครับมีผู้ติดตามช่องเราแค่ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์จาก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เท่านั้นถือได้ว่าเป็นตัวเลขที่น้อยมากๆนะครับก็ใครที่ดูอยู่นะครับฝากกด subscribe เพื่อให้หลอดสีม่วงมันเพิ่มขึ้นและเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะครับโอเคครับผมก็สวัสดีกันอีกรอบแล้วกันนะครับยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันอีกเช่นเคยนะครับ ก็สำหรับคลิปของเราก็จะมาทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball สองพันยี่สิบสาม โซน mobile กันเหมือนเดิมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะมาทำการพูดถึงในส่วนของแพ็คที่จะเข้ามาใหม่ในวันพรุ่งนี้ทุกคนหรือว่าเป็นสุดยอดแพ็คเลยก็ว่าได้นะผมเพราะว่า อย่างที่รู้กันนะครับก็คือฟุตบอลโลกนะครับก็ได้ทำการแข่งขันจบไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยก็คืออาร์เจนตินาได้คว้าแชมป์โลก World Cup สองพันยี่สิบสอง ไปนั่นเองนะครับก็ สำหรับแพ็คที่จะมาพรุ่งนี้ทุกคนเป็นแพ็คของ สุดยอดดาวเด่นในฟุตบอลโลกที่ผ่านมาทุกคนก็แน่นอนแหละครับทุกคนนำทัพโดยคนนี้อย่างแน่นอนในส่วนของ แชมป์โลกทุกคนเลโอเนลเมสซี่นะผมนักเตะตลอดกาลคนนี้นั่นเองนะครับก็ก็จะนำทัพมาในวันพรุ่งนี้คนในส่วนของเลโอเนลเมสซี่นะครับก็ มีใครตันเท่าไหร่กันบ้างหรือว่ามีใครที่มากันบ้างก็มารับชมกันในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับก่อนไปรับชมคลิปกันก็ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจกันเหมือนเดิมแล้วกันนะครับและก็ขอฝากไว้อีกเช่นเคยนะครับหากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball ที่ถูกกว่าเติมเองต้องนี่เลยขอแนะนำเพจ Inback เติมเกมรับเติมเกมถูกทะลุมิติให้ส่วนลดสูงสุดถึง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับคุ้มทุกแพ็คอย่างแน่นอนปลอดภัยและรวดเร็วมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่าสิบปีจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายใครสนใจก็สามารถทักไปได้เลยนะครับที่มุมจอของเราคุณสามารถเชียร์ฟุตบอลร่วมกิจกรรมแจกฟรีเยอะแยะมากมายได้เลยนะครับ โอเคครับทุกคนก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าคลิปนี้จะทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball สองพันยี่สิบสาม โซน mobile กันอีกเช่นเคยนะครับก่อนอื่นเลยก็เรามาพูดถึงในส่วนของการแจกทองฟรีกันก่อนเลยเลยกันนะครับอันนี้ก็ผมพูดไปหลายคลิปแล้วนะครับว่าการแจกทองฟรีนี้ทุกคนเป็นการแจกชดเชยของ iPhone หรือ iOS นะทุกคนก็ เป็นการแจกฟรีของ iOS นี่นะครับส่วนใครที่ใช้ Android ทุกคนก็ถ้าเข้าปกตินะครับจะไม่ได้รับทองทุกคนแต่ว่าถ้าเราอยากได้ทองนะครับเราก็เอา ไอ ดี ของเราทุกคนไปล็อกอินในเครื่องของ iPhone หรือ iOS นะทุกคนก็รับฟรีทันทีสามร้อยทองนะครับ และวิธีที่เราจะเอาทองมาใช้ใน Android ก็คือให้เราเก็บทองไว้ในซองจดหมายทุกคนเราอย่าไปกดรับมันก่อนนะครับ ให้เราเก็บไว้ในซองจดหมายแล้วก็กดออก ไอ ดี ทุกคนเอา ไอ ดี นั้นนะครับกลับมาที่เครื่อง Android ของเราทุกคนแล้วก็เข้าไปรับในเครื่องของ Android นั่นเองนะครับก็จะได้ทองมาอยู่ในเครื่องของ Android แล้วนั่นเองนะครับและสำหรับใครที่ไม่มี iPhone หรือ iOS ทุกคนก็สามารถทักมาที่เพจผมได้แล้วกันนะครับผมก็รอบนี้นะครับขอคิดราคาที่ ไอ ดี ละยี่สิบแล้วกันนะครับผมเพราะว่าเมื่อวานนะครับผมคิดแค่ ไอ ดี ละสิบบาทบาง ไอ ดี ก็ห้าบาทเท่านั้นแต่ว่า มันไม่ไหวครับทุกคนผมไม่มีเวลาทำคลิปเลยครับผมก็ ถ้าใครสนใจก็สามารถทักไปได้ที่เพจทุกคนสำหรับใครที่ไม่มี iPhone หรือ iOS นะครับและสำหรับใครที่อยากฝากให้คนอื่นกดแบบถูกๆทุกคนก็สามารถไปหาได้ในกลุ่มนะครับแต่ว่าต้องดูให้ดีด้วยคนเพราะว่าอาจจะมีมิจฉาชีพอยู่ในนั้นก็เป็นได้นะคนก็อาจจะเสียทั้ง ไอ ดี เลยก็เป็นได้นะคนก็ดูดูให้ดีแล้วกันนะครับ อ่ะโอเคทุกคนมาดูในส่วนของข่าวสารของคลิปนี้กันบ้างนะครับไปอย่างที่บอกไปนะครับว่าฟุตบอลโลกก็จบไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยเป็นอาร์เจนตินาที่คว้าแชมป์ไปคนก็แพ็ควันพรุ่งนี้นะครับเป็นแพ็คของสุดยอดดาวเด่นในฟุตบอลโลกทุกคนมาทั้งหมด ยี่สิบสอง คนเลยด้วยกันนะครับก็มีหน้าตามาประมาณนี้ทุกคนเป็นสีสันสดใสประมาณนี้เลยเป็นชื่อแพ็คว่า Shining Star นะทุกคนก็ถ้าอ่านไม่ผิดก็น่าจะประมาณนี้คนในส่วนของ Shining Star เลยประมาณนี้นะครับก็มีมาทั้งหมด ยี่สิบสอง คนด้วยกันนะครับก็สำหรับแพ็คนี้นะครับเมื่อเห็นหน้าตาของแพ็คนี้ทุกคนก็ทำให้เราอดคิดถึงไม่ได้ทุกคนในส่วนของ PES สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ อ่ะขอถามก่อนเลยแล้วกันนะครับว่า มีใครคิดถึง PES สองพันยี่สิบเอ็ด กันบ้างลองคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับแล้วก็ มีใครจำแพ็คของ Fan Choice ตอนส่งท้ายได้บ้างครับทุกคนนั่นก็คือแพ็คนี้เลยนะครับนี่ครับทุกคนเป็นแพ็คมหาเทพของ PES สองพันยี่สิบเอ็ด ทุกคนหรือว่าแพ็ค feature มหาเทพของ PES สองพันยี่สิบเอ็ด เลยนะครับ อันนี้เป็นแพ็ค Fan Choice ที่เคยมาใน PES สองพันยี่สิบเอ็ด ทุกคนเป็นแพ็คที่ตัวโหดๆทั้งนั้นเลยนะทุกคนมาทั้งหมด ยี่สิบ ตัวเลยด้วยกันนะครับก็มีใครจำกันได้บ้างก็ลองคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับผมหรือว่ามีใครคิดถึงกันบ้างก็คอมเมนต์บอกเข้ามาได้เลยนะครับ ก่อนนี้นะทุกคนสำหรับแพ็คที่เข้ามาในวันพรุ่งนี้ก็น่าจะคล้ายๆกับแพ็ค Fan Choice ใน PES สองพันยี่สิบเอ็ด นะทุกคนอันนี้คือความคิดส่วนตัวนะผมที่คิดว่าน่าจะคล้ายๆกันนะทุกคนแต่ว่ารูปแบบในการเปิดนะครับตอนนี้ก็ต้องรอดูพรุ่งนี้แล้วกันนะครับว่ามีการประกาศมาว่าให้เราทำการเปิดได้กี่ครั้งทุกคนหรือว่าสามารถเหมาได้ก็น่าจะดีทุกคนเออถ้าเหมาได้ก็น่าจะดีนะ อ่าแล้วในคลิปนี้คนเรามาดูในส่วนของการคาดการณ์ค่าพลังคร่าวๆของสื่อต่างประเทศหรือว่าเว็บไซต์ต่างประเทศแล้วกันนะครับที่ ให้การคาดการณ์ข้อมูลในส่วนของค่าพลังเวลตันและก็ค่าพลัง boost ของนักเตะทั้งหมดนะครับทุกคนย้ำว่าในส่วนของ ค่าพลังต่อไปนี้ทุกคนหรือว่าการรีวิวค่าพลังต่อไปนี้นะครับเป็นค่าพลังที่คาดการณ์ขึ้นเท่านั้นทุกคนไม่ใช่ค่าพลังที่ชัวร์ๆนะทุกคนเพราะว่าเป็นการคาดการณ์ก่อนที่แพ็กจะมานะทุกคนสำหรับค่าพลังชัวร์ๆก็เดี๋ยวจะมาทำการรีวิวให้ในวันพรุ่งนี้หลังจากแพ็คเข้ามาแล้วกันนะทุกคนอันนี้คือเป็นการ preview ก่อนแล้วกันนะทุกคนโอเคก็มีมาทั้งหมด ยี่สิบสอง คนตามนี้เลยนะครับทุกคน ก็มาดูเลยนะครับผมเริ่มที่คนแรกเป็นในส่วนของ ปีกขวาทุกคนอย่างแคมเบลนะครับผมก็น่าจะเป็นลูกชายของโซแคมเบลนะครับ มาตำแหน่งของปีกขวาทุกคน อาร์ ดับเบิลยู เอฟ นะครับผมค่าพลังเลเวลตันอยู่ที่ประมาณ แปดสิบเจ็ด นะครับแล้วก็เมื่อ boost จะอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบนั่นเองนะครับ ต่อมาเป็นในส่วนของเซนเตอร์แบ็กของทีมชาติเวลส์ครับทุกคนก็ค่าพลังอยู่ที่ แปดสิบแปด นะครับและเมื่อ boost จะอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบเอ็ดครับทุกคน และคนที่สามเป็นในส่วนของ กองหลังของออสเตรเลียคนหรือว่าเซนเตอร์แบ็กของออสเตรเลียนะครับก็ค่าพลังอยู่ที่ แปดสิบแปด และเมื่อ boost อยู่ที่ เก้าสิบเอ็ด นั่นเองนะครับไปต่อกันแบบไวๆเลยทุกคนเดี๋ยวจะช้านะครับก็ต่อมาเป็นส่วนของกองหน้าตัวเป้านะคนอย่างอาบูบาก้านะครับเลวตันอยู่ที่ แปดสิบเก้า เมื่อ boost อยู่ที่ เก้าสิบสอง นะทุกคน ประมาณนี้ครับผมต่อมาเป็นคูดูทุกคนเลวตันอยู่ที่ เก้าสิบสอง เมื่อ boost อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบสี่ นะครับก็ย้ำอีกทีแล้วกันนะครับว่าอันนี้คือค่าพลังคร่าวๆทุกคนเป็นการ preview เท่านั้นนะครับไม่ใช่ค่าพลังชัวร์ๆนะทุกคนโอเคประมาณนี้ และในส่วนของมิโตวิกครับทุกคนค่าพลังอยู่ที่ เก้าสิบสอง เมื่อ boost อยู่ที่ เก้าสิบสี่ เช่นกันนะครับ ต่อมาเป็นวอเชคเชสนี่ทุกคนค่าพลังอยู่ที่ เก้าสิบสาม เมื่อ boost อยู่ที่ เก้าสิบห้าสำหรับผู้รักษาประตูของทีมชาติโปแลนด์นะครับต่อด้วยปีกซ้ายอย่างอีวานเปริซิชครับทุกคนปีกซ้ายของโครเอเชียนะครับเวลตันอยู่ที่ เก้าสิบสาม เมื่อ boost อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบหก นะครับ และต่อมาเป็นโคดี้กักโปกองหน้าตัวเป้าของเนเธอร์แลนด์ครับทุกคน เวลตันนะคนอยู่ที่ เก้าสิบสี่ เมื่อ boost อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบเจ็ด เลยด้วยกันนะครับและต่อมาเป็นกองกลางตัวรุกของเดนมาร์กหรือว่ากองกลางตัวรุกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างคริสเตียนอีริกเซนนะครับมาตำแหน่งของ เอ เอ็ม เอฟ ทุกคนหรือว่ากองกลางตัวรุกนั่นเองนะครับผมค่าพลังอยู่ที่ เก้าสิบสี่ และเมื่อ boost อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบเจ็ด นั่นเองนะครับ และต่อมาเป็นกองหน้าตัวเป้าของทีมชาติบราซิลอย่างริชาร์ลิสันครับทุกคน เลวตันอยู่ที่ เก้าสิบสี่ เมื่อ boost อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบเจ็ดถึงเก้าสิบแปด นะครับในส่วนของริชาร์ลิสันนะครับและต่อมาเป็นฝั่งแบ็คขวากันบ้างอย่างอัชราฟฮาคิมีทุกคนเลวตันอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบห้า และเมื่อ boost อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบเจ็ด นะครับและต่อมาเป็นปีกขวาทุกคนบูโน่เฟอร์นันเดสนะผมก็มาตำแหน่งของปีกขวานะผมก็ค่าพลังอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบสี่ และเมื่อ boost อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบเจ็ด นั่นเองนะครับและต่อด้วยองครักษ์พิทักษ์เมสซี่ทุกคนโรดิโกเดเปานะครับก็มาตำแหน่งของกองกลาง ซี เอ็ม เอฟ ทุกคนก็ค่าพลังอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบห้า และเมื่อ boost อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบแปด เลยด้วยกันนะครับไปต่อกันแบบไวๆนะคนคนต่อมาเป็นกองกลางอีกหนึ่งคนอย่างเฟเดริโกวาเวเดนะคนเป็นกองกลางของทีมชาติอุรุกวัยนะครับค่าพลังอยู่ที่ เก้าสิบห้า และเมื่อ boost อยู่ที่ เก้าสิบแปด นะครับและต่อมากองกลางดาวรุ่งอีกหนึ่งคนอย่างจูดเบลลิงแฮมทุกคนอยู่ที่ เก้าสิบห้า และเมื่อ boost อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบแปด เลยทีเดียวนะครับทุกคนถือว่าเป็นค่าพลังที่สูงมากๆเลยนะครับและต่อมาเป็นกองกลางตัวรุกอย่างอองตวนกริสมันทุกคนหรือว่ากริสมันกองเต้นะคนที่มีการเซลๆกันนะครับว่าเขาวิ่งเหมือนกองเต้คนในฟุตบอลโลกที่ผ่านมานะครับก็สำหรับกริสมันก็ค่าพลังอยู่ที่ เก้าสิบห้า เมื่อ boost อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบแปด นั่นเองนะครับและต่อมาเป็นผู้รักษาประตูอย่างยานซอมเมอร์ทุกคนค่าพลังอยู่ที่ เก้าสิบห้า เมื่อ boost อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบแปด เช่นกันนะครับ และต่อด้วยในส่วนของตีโบกูตัวทุกคน เก้าสิบห้า และ boost อยู่ที่ เก้าสิบแปด เช่นกันทุกคนและคนต่อมาเป็นอันโตนิโอโรดิเกอร์ทุกคนอันนี้คิดว่าค่าพลังน่าจะเวอร์ไปหน่อยนะทุกคนทางเว็บไซต์ต่างประเทศหรือช่องต่างประเทศให้ข้อมูลมาก็คือเวลตันอยู่ที่ เก้าสิบหก และเมื่อ boost อยู่ที่ เก้าสิบเก้า เลยผมก็คิดว่า น่าจะไม่เกิน เก้าสิบแปด นะในส่วนของอันโตนิโอโรดิเกอร์นะครับ ไปกันต่อทุกคนคนต่อมาเป็นโรดี้ทุกคนก็อันนี้ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบแปด เก้าสิบเจ็ด ทุกคนส่วนตัวนะครับแต่ในข้อมูลก็ให้มาถึง เก้าสิบเก้า เลยด้วยกันนะคนอันนี้ก็ส่วนตัวคิดว่าอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบเจ็ดถึงเก้าสิบแปด นะครับผมก็ทุกคนคิดยังไงกันบ้างลองคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับ ปิดท้ายและคนสุดท้ายทุกคน Great of All Time ทุกคนหรือว่า GOAT นั่นเองนะคนก็ลิโอเนลเมสซี่นะครับทางข้อมูลก็ให้ค่าพลังมาคือเลเวลตันอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด ทุกคนเมื่อ boost อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อย เลยทีเดียวนะครับผมอันนี้ก็คิดว่าน่าจะชัวร์นะสำหรับคนนี้นะครับเพราะว่ามันต้อง หนึ่งร้อย อยู่แล้วนะในส่วนของลิโอเนลเมสซี่นะครับ ถ้านับถึงฟอร์มการเล่นในฟุตบอลโลกก็อาจจะ หนึ่งร้อยเอ็ด เลยด้วยซ้ำนะครับแต่ว่าในเกมก็น่าจะอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยนั่นเองนะครับ และที่สำคัญก็คือมาตำแหน่งของกองหน้าตัวเป้าด้วยทุกคนก็เป็นตำแหน่งแรกหรือว่าเวอร์ชันแรกของ PES สองพันยี่สิบเอ็ด หรือว่า eFootball สองพันยี่สิบสาม เลยด้วยกันนะครับเพราะว่าปกติจะมาตำแหน่งของ เอ เอ็ม เอฟ ทุกคนหรือไม่ก็ปีกขวานี่นะครับอันนี้คือเป็นเวอร์ชันแรกที่มาตำแหน่งของกองหน้าตัวเป้าเลยนะครับก็ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้ในส่วนของ ยี่สิบสอง นักเตะที่ จะมาในวันพรุ่งนี้เก้าโมงเช้านะครับผมก็อยากได้ใครกันบ้างลองคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับสำหรับใครที่ฟังอยู่นะคนอย่าลืมนะครับคอมเมนต์คนไหนขอให้เปิดได้คนนั้นแล้วกันนะครับแล้วก็ใครที่ได้ยินผมพูดนะครับถ้าใครไม่เม้นต์นะทุกคนระวังจะเกลือนะผมบอกไว้ก่อนนะครับทุกคนโอเคก็อย่าลืมคอมเมนต์มาแล้วกันนะครับถ้าไม่อยากเกลือทุกคนคอมเมนต์ตัวที่อยากได้มาแล้วกันนะครับผมแล้วก็ คอมเมนต์คนไหนผมขอให้เปิดได้คนนั้นแล้วกันนะครับ ก็ย้ำอีกทีแล้วกันนะทุกคนมีทั้งหมด ยี่สิบสอง คนเลยด้วยกันนะครับทุกคนก็จะมาพรุ่งนี้เก้าโมงเช้านะครับ ส่วนตัวผมก็อยากได้ลิโอเนลเมสซี่มากๆเลยคนเพราะว่าผมรอมานานมากๆผมในแพ็คของ Player of the Week ก็ไม่มาสักทีนะคนในส่วนของลิโอเนลเมสซี่นะครับก็มาเซอร์ไพรส์ในส่วนของแพ็คของ Shining Star ทุกคนมาแน่นอนวันพรุ่งนี้เก้าโมงเช้านะครับก็อย่างที่บอกไปนะครับว่ามีใครอยากได้ใครกันบ้างลองคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับคอมเมนต์คนไหนขอให้เปิดได้คนนั้นแล้วกันนะครับ และในส่วนของอีเวนต์การแจกฟรีก็มีการเปลี่ยนแปลงสองอีเวนต์ด้วยกันนะครับอันนี้คืออีเวนต์ของ National Team อันนี้ไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะคนอันนี้ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงวันพฤหัสนะครับแต่ว่า ในส่วนของอีเวนต์ที่มีการเปลี่ยนแปลงพรุ่งนี้ก็คือนี่เลยทุกคนเป็น European Club Championship นะผมแล้วก็ English League นี่เองนะผมเป็นสองอีเวนต์ที่มีการเปลี่ยนแปลงในวันพรุ่งนี้นะครับก็ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้หากผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยแล้วนะครับย้ำว่าในส่วนของค่าพลังคือเป็นการคาดการณ์คร่าวๆเท่านั้นคนหรือว่าเป็นการ preview เท่านั้นนะครับ หากผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยเลยนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าทุกคนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball ที่ถูกกว่าเติมเองต้องนี่เลยขอแนะนำเพจ Inback เติมเกมรับเติมเกมถูกทะลุมิติให้ส่วนลดสูงสุดถึง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับคุ้มทุกแพ็คอย่างแน่นอนปลอดภัยและรวดเร็วมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่าสิบปีจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายใครสนใจก็สามารถทักไปได้เลยนะครับ ที่มุมจอของเราคุณสามารถเชียร์ฟุตบอลร่วมกิจกรรมแจกฟรีเยอะแยะมากมายได้เลยนะครับ